ได้เห็นเคสของคนที่ไปทำกับหมอฝรั่งทำที่ต่างประเทศค่ะ
ทำ ถ้าทำที่เนเธอร์แลนด์นั่นแหละนะ
ที่เบลเยียมเนเธอร์แลนด์เขาก็ให้มานวดให้
อ๋อเพราะว่าอะไรอะทำไปแล้วมันเป็นพังผืดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็เลย ใช่ค่ะมันเป็นพังผืดแล้วเขาปวด
อืม อืม
พวกรักแร้แขนมือไพล่หลังไม่ได้ก็เลยมานวดให้แล้วเราไปเจอพังผืด เคสที่ทำกับหมอไทยเนี่ย ไม่ได้มีอาการอะไรเล่นโยคะออกกำลังกายแล้วนิ่ม
ไปเจอ อ่า อ่า
แล้วคือมันแตกต่างกันก็เลย ตัดสินใจมาที่นี่เลย
เห็นบอกว่าเพื่อนอ่ะหลายคนมากที่มาทำที่นี่
เพื่อนมาทำ4-5 คนแล้วนะที่ดรีมคลินิกโดยตรงกับคุณหมอทรงยศคือมันสวยธรรมชาติมากมีความสุขค่ะมีความสุขเหมือนมีชีวิตใหม่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สัมภาษณ์สั้นๆก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญหรือว่าเป็นคนไข้จริงเนี่ยที่มาจากต่างประเทศอีกท่านหนึ่งแล้วค่ะงั้นขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อกุ้งนะคะอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะพี่กุ้งทำเป็นงานด้านไหนคะทำ
ค่ะคือนวดแผนไทยค่ะที่บ้านเปิดเป็นส่วนตัวค่ะ
อ๋อ ก็คือทำเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นนวดแผนไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือตั้งใจมาทำอะไรคะที่เมืองไทยครั้งนี้กลับไทยครั้งนี้
ค่ะก็ตรงมาที่นี่เลยค่ะมาเสริมหน้าอกโดยเฉพาะค่ะ
บินมาทำไมถึงแบบว่าไม่ได้เลือกทำที่ต่างประเทศคะ
อ๋อ ค่ะพอดีได้เห็นเคสที่มาทำแล้วแล้วก็ได้เห็นเคสจริงก็สัมภาษณ์เพื่อนว่าไปทำที่ไหน เพื่อนก็แนะนำมาที่นี่เพราะว่าเพื่อนบอกว่าได้ศึกษามาเป็นปีแล้ว
อืม
แล้วก็มาทำแล้ว คือหน้าอกเพื่อนเป็นธรรมชาติมากแล้วก็นิ่มแล้วก็ไม่มีผืลข้างเคียงใดๆค่ะ
อ ม อืม
ก็เลยมีความมั่นใจแล้วก็เพื่อนก็มาหลายคนที่นี่4-5 คนแล้วทุกคนก็คือไม่มีปัญหาหลังจากทำค่ะก็คือนิ่มเป็นธรรมชาติด้วย
อ๋อ คือเรา
เพราะว่าตัวเองได้นวดฝรั่ง ก็คือว่าที่ไปเสริมมาแล้วเขาบอกว่าเขาเจ็บช่วงรักแร้ช่วง
อืม
อืม
แขนช่วงอะไรแล้วมันเป็นก้อนแข็งๆก็เลยถามดูว่าไปทำอะไรมาเออ
อืมค่ะ
ก็เลยรู้ว่าเสริมหน้าอกก็คือมันเป็นพังผืด
อ๋อ
ขึ้นเยอะ
อันนี้ผังผืดขึ้นเยอะเนี่ยโอ้โฮมีสาเหตุได้จากอันใดบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ
โอ้เกิดจากเทคนิคการทำเนาะแล้วก็เกิดจากสภาพร่างกายเองด้วยนะครับแต่ว่าถ้า
อืม
หลักๆนี่ก็เป็นเทคนิคการทำถ้า หรือว่าซิลิโคนที่อาจจะหมอเลือกซิลิโคนที่มันไม่พอดีหรือว่ามันเทคนิคการทำที่ไม่ดีการปลอดเชื้อที่มันไม่เทคนิคไม่ได้เต็มที่ห้องผ่าตัดก็สำคัญเนาะเพราะว่าถ้าเป็นห้องผ่าตัดแบบแรงดันบวกเนี่ยนอกจากจะปลอดใช้ปลอดภัยปลอดเชื้อจากโควิดเนี่ยมันก็ ยังจะป้องกันเรื่องการเกิดพังผืดด้วยครับระยะยาวเนี่ยห้องผ่าตัดที่เป็นแรงดันบวกเนี่ยมันจะ
อืม
กำจัดเชื้อได้ดีกว่าแล้วมันก็จะทำให้พวกการเกิดพังผืดเนี่ยน้อยกว่ารวมกับเทคนิคที่แบบผ่าตัดส่องกล้องอ่ะที่ทำให้แผลมันดีแล้วก็จะทำให้ความสะอาดเนี่ยมันดีขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับการหยุดเลือดได้ดีมันก็จะทำให้ไม่มีพังผืดระยะยาวนี่ก็คือนมก็จะนิ่มไม่เกิดปัญหานมแข็งที่บอกว่าต้องมานวดกันอยู่เรื่อยต้องมานวดนม มานวดมาขยับอยู่เรื่อยบางทีก็คือเป็นพังผืดขึ้นมานะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเป็นแล้วมันก็ไม่ได้แก้ด้วยการไปนวดอย่างเดียวอ่ะ
อืม
เพราะว่าคนเป็นพังผืดเนี่ยบางครั้งเขาบอกอะไรยกแขนก็
อืม
ค่ะ
ติดไปหมดใช่ไหมครับขยับออกกำลังอย่างเงี้ย
เจ็บ ขยับก็ติดค่ะ
ก็จะแบบเจ็บเพราะว่ามันมี
เหมือนติดเป็นเรื้อรังไปแล้ว
พังผืดเนี่ยมันจะร้าวไปตั้งแต่คอลงมาถึงแขนเลย
อ๋อ โอ้โฮ
นั้นพังผืดเนี่ยมันเป็นตัวร้ายเลยของการเสริมหน้าอกเพราะฉะนั้นการแค่ดูรูปสวยอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ได้มันต้องแบบว่า ดูจริงๆว่าที่ไหนเกิดพังผืดหรือไม่เกิดดูผลงานในเรื่องระยะยาวด้วยนะครับ
อืม ซึ่งข้อ Dreamclinic เนี่ยค่อนข้างจะเน้นเลยว่าเราจะเสริมหน้าอกแบบไหนที่ป้องกันพังผืดนะคะทั้งเรื่องของ
ค่ะ
อืม
ห้องผ่าตัดแรงดันบวกเรื่องของผ่าตัดส่องกล้องก็เรียกว่านวัตกรรมต้นๆของโลกเหมือนกันแล้วก็ยังมียาป้องกันพังผืดด้วยจริงๆแล้ว
คือเรา ใช่ก็คืออย่าดูแค่รูปอย่างเดียวต้องดูเรื่องว่าผลระยะยาว
อืม อืมค่ะ
เป็นยังไงด้วยนะครับว่าป้องกันพังผืดหรือเปล่า นมยังนิ่มทำไป3-4 ปีแล้วนมยังได้นิ่มอยู่หรือเปล่ายังไม่มีพังผืดหรือเปล่าเนาะเพราะพังผืดนี่คือตัวร้ายเลยที่ทำให้เสริมหน้าอกแล้วชีวิตไม่มีความสุขอ่ะ
อืม ค่ะ
แข็งติดไปหมดเกิดอ่า
ค่ะแล้วคราวนี้เคสของคุณกุ้งเนี่ยคุณหมอใช้เทคนิคผ่าตัดยังไงคะเลือกซิลิโคนแบบไหนให้ยังไงคะ
ซิลิโคนเป็นซิลิโคน Motiva ครับ
อ๋อแล้วเทคนิคอะคะ
อ่า เทคนิคก็ใต้กล้ามเนื้อเป็นใต้กล้ามเนื้อ dual plane แล้วก็ อาจจะมีการยืดกล้ามเนื้อบางส่วนเทคนิคก็ส่องกล้องนะครับแล้วก็ใส่สายระบายเลือดจะได้ป้องกันพังผืดเนาะก็จะทำให้ผลการรักษาก็จะได้ดี
อ๋อ ผ่าตัดแล้วผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ
พบกับเรียวรีวิวที่ Dream Clinic นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อกุ้งนะคะ
ค่ะ
อายุ 45 ปีค่ะอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
อืมคุณกุ้งอยู่เนเธอร์แลนด์มานานหรือยังเอ่ย
15 ปีค่ะ
15 ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณกุ้งเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทำสปาค่ะเกี่ยวกับ
ทำอืม
ดูแลสุขภาพแล้วก็นวดหน้าออกกำลังกายศาสตร์หน้าด้วยกัวซาด้วยแล้วก็
อืม
อ๋อ
มีนวด relax ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ที่เมืองอะไรคะพี่กุ้ง
อยู่เนเธอร์แลนด์ค่ะ
บินมาเพื่อเสริมหน้าอกแล้วบินกลับเลยไม่ได้ตั้ง
อืม
ค่ะ
ใจมาทำอย่างอื่นเลยค่ะ
ก็คือต้องยอมรับว่า หมอไทยเนี่ยมีความละเอียดอ่อนทำออกมาได้สวยงามธรรมชาติได้เห็นเคสของคนที่ไปทำกับหมอฝรั่งแต่เป็นคนนวดก็เลยได้สัมผัสกับเคสเขาก็ให้มานวดให้
อืม อ๋
อ๋อ
ก็
อ
เพราะว่าอะไรอะทำไปแล้วมันเป็นพังผืดอย่างเงี้ยเหรอครับ
เลย ใช่ค่ะมันเป็นพังผืดแล้วเขาปวดพวกรักแร้แขนมือไพ่หลังไม่
อืม อืม
อืม
ได้แล้วก็มัน
อืม
ก็เลยมานวดให้แล้วเราไปเจอพังผืด
อืม
ค่ะไปเจอพังผืดที่แบบรอบๆทำที่ต่างประเทศค่ะ
อืมครับเขาทำที่ไหนอะครับเขาทำ ถ้าทำที่เนเธอร์แลนด์นั่นแหละนะ
ที่เบลเยียมเนเธอร์แลนด์ก็คือก็จะมีต่างประเทศด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
มาทำกับหมอไทยแล้วเคสที่ทำกับหมอไทยเนี่ย ไม่ได้มีอาการอะไรเล่นโยคะออกกำลังกายแล้วนิ่ม
ไปเจอ อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วคือมันแตกต่างกันก็เลย
อืม
ตัดสินใจมาที่นี่เลยแล้วก็แต่ว่าก็ดู มา 2-3 ที่แต่ว่าที่เลือกมาทำที่
ค่ะ
Dream Clinic เพื่อนเคยมาทำที่นี่ก่อนแล้วคือมันสวยธรรมชาติมากเพื่อนศึกษามาเป็นปีแล้ว
อ่า
แล้วก็ทำไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เห็นบอกว่าเพื่อนอ่ะหลายคนมากที่มาทำที่นี่แล้วก็บอกว่าเหมือนมีเป็นแชมป์
ค่ะเป็น 4-5 คน
แชมป์โลกเลยมาทำ
ค่ะก็คือเขามาสอนวิชา
อืม
<laughs> ค่ะ
แล้วในระหว่างนั้นคือตัวเองก็มีความสนใจอยู่แล้วก็เลยได้พูดคุยกันนาน
อืม ค่ะ
เขาทำที่ดีคลินิกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าที่ Dream Clinic โดยตรงกับคุณหมอทรงยศนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยตัวเองก็ถ่ายรูปมาแบบมันเป็นคุณหมอทรงยศที่
อ่า
Dream Clinic ก็เลยมั่นใจขึ้นเขาเสนอมาที่นี่โดยตรงค่ะเขาบอกที่
อ๋อ
Dream Clinic เลยไม่ต้องไปที่ไหน
อ๋อทำ
อืม
อันนี้
แล้วก็ประทับใจก็เลยแนะนำ
ต้องบอก
ค่ะค่ะ
มาอ๋อครับ
เพื่อนเพื่อนไม่ได้ค่าคอมนะคะ <laughs> คลินิกไม่ได้รู้จักเพื่อน
ไม่ได้ค่าคอม
เพื่อนบอกว่า
เป็นการส่วนตัว
หนู เพื่อนมาทำ 4-5 คนแล้วนะเขาบอกเงี้ยค่ะก็
อื มแล้วพอตัวเราเองอะค่ะพอตัดสินใจ
ค่ะ
booking กลับมาทำอย่างเงี้ยมีการเตรียมตัวยังไงมาบ้างไหมก่อนที่จะมาคุยกับคุณหมออะค่ะอืม
อืม
ก็กักตัว 14 วันตามกฎหมายก็ตรวจก่อนมา
ค่ะ
ว่าเราปลอดภัยแล้ว
ก็บินกลับมาเมืองไทยเพื่อจะมาเสริมหน้าอกโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะค่ะ
เฉพาะเลยนะ
แล้วถ้าเราบินกลับไปคราวนี้เราต้องไปกักตัวยังไงบ้างอะคะ
โดยเฉพาะเลยไหม ก็ไปกักตัวอีก 10 วันค่ะ
อ่า
คือกักที่บ้าน
อืม
ดูรูปก่อนทำนี่คือเหมือนไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อไม่มีเลยเนาะดูเหมือนลาบเหมือน
ไม่มีเลย
ไม่มีเนื้อเลย
ค่ะ
<laughs>
อ่า
ก็อยากจะทำให้แบบเป็นแบบธรรมชาติใช่ไหมครับคุณกุ้งก็ไม่ได้แบบอยากได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ไม่ได้เน้นใหญ่ไม่ ให้ใส่เสื้อผ้าสวย
ก็มาวัดดูแล้วก็ลองดูนะครับว่า จะทำใต้กล้ามเนื้อได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ต้องทำเหนือแต่อันนี้ก็ทำใต้กล้ามเนื้อไปนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไซส์ที่เราเลือกก็คือ315 ซีซีกับ295นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เท่ากันนะเพราะว่า ไซส์กระดูกหน้าอกเราไม่เท่ากันของกุ้งก็จะมีความต่างกันนิดนึงกระดูกข้างนึงมันนูนกว่าอีกข้างนึงนิดนึงเงี้ยนะครับหมอก็เลยเลือกเป็นซิลิโคน Motiva ให้มันต่างไซส์กันนิดนึงนะครับมีกระดูกอกไก่อยู่ด้วยนะอกไก่ก็คือกระดูกที่นูนอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็จะทำให้มันทำยากขึ้นนะครับ
อืม
ถ้าทำไม่ดีนมมันก็จะห่างนะอันเนี้ย
อืม
การที่เป็นกระดูกอกไก่ก็ต้องมีเทคนิคพิเศษในการที่จะตัดกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อหรือว่าทำให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างเนื้อหรือใต้กล้ามเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ค่ะ
จะเป็นเทคนิคที่ทำให้ดูแบบธรรมชาติขึ้นนมไม่ห่างนะครับ
อืมคุณกุ้งมีเคล็ดลับการเลือกซิลิโคนไหมมีโจทย์มาจากบ้านไหมที่จะมา request ให้คุณหมออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลือกรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
อืม
ที่ว่า Motiva
ที่ว่าป้องกัน
อืม
ค่ะ
พังผืดได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเลือกอันนี้เนาะก็หลังทำก็โอเคไม่ผิดหวังเป็นยังไงครับหลัง
ค่ะ
ดีค่ะมีความสุข
ทำเป็นยังไง
อืมคือมันเปลี่ยนเลยไหมคือตอนแรกเราเป็นปัญหา
ก็มั่นใจคุณแม่ลูกสองก็จะมีปัญหาเรื่องนมแฟบนมไม่มีคือแบบเหมือนกับ แห้งไปเลย
เออคือจากเดิมคือเคยมีอยู่แล้วใช่ไหม
คือ มีนิดเดียว
อื
ค่ะคือตั้งใจทำมาตั้งใจมานานแล้วประจวบเหมาะกับช่วงนี้อะไรแบบ
ม
ช่วงที่มัน
นี้ค่ะช่วง
เรามีเวลาว่างงานอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะช่วงที่แบบ ลูกโตขึ้นมาแล้วเราก็มาดูแลตัวเองก็
ไซส์กับความนิ่มอะไรตอนนี้แบบพี่ชอบไหมพี่กุ้งเป็นยังไงบ้าง
เออชอบมากค่ะรู้สึกว่ามันธรรมชาติแล้วบางคนก็บอกเขาก็ไม่รู้นะว่าไปทำมาอะไร
อืม
อ๋อ
เงี้ยแต่ว่าพอเห็นแล้วแบบ ดูอวบอิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อื
แล้วก็ดูดีขึ้นใส่เสื้อผ้าก็ง่ายเนาะแล้วก็การแต่งตัวในชีวิตประจำวันก็ง่ายแล้วก็
ม อ่า
มั่นใจค่ะก็มีความสุข <laughs> happy
อ๋อ คือหุ่นดูดีดูเปลี่ยนดูแบบมี S ดู curve แบบมันชัดเจนขึ้นมากเลยเนาะแล้วขนาดที่เลือกก็ไม่ใช่ขนาดที่แบบใหญ่จนเกินไปแต่ว่าคุณหมอมีเคล็ดลับอะไรให้มันแบบออกมาดูสวยดูมีเนินชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นคนผอมเนื้อน้อยเลือดดีกว่านี้ก็คือเป็นการทำไฮบริดเสริมซิลิโคนพร้อมกับฉีดไขมันไปพร้อมกันเนี่ยมันก็จะธรรมชาติมากขึ้นไปอีกนะ
อืม ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเราไม่ได้ฉีดไขมันอ่ะก็ไม่ควรที่จะถ้าคนผอมเนื้อน้อยเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำไซส์ใหญ่
อืม อ
ไมื
ม่
ควรที่จะทำแบบทรงพุ่งใหญ่มากถ้าเราเนื้อน้อยไม่งั้นมันจะดูเป็นก้อนเป็นบล็อกมากจนเกินไปเนาะ
ค่ะ อ่า
ฉะนั้นก็มาวัดให้ดีอะครับเพราะว่าคำว่าพอดีตัวของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ของแต่ละหมอก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าบางคนก็บอกว่าพอดีตัวมันคือเล็กๆแต่บางคนว่าโอ้โห400ก็ยังบอกว่าพอดีตัวซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เนาะแต่ว่าอันนี้วัดแล้วประมาณนี้แหละ 295 315เนี่ยคือพอดีกับฐานความกว้างของกระดูกหน้าอกเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือถ้าใส่ให้พอดีตัวเนี่ยมันก็จะหนึ่งก็คือไม่มาแฝดหรือว่ามันจะ
อ่า ค่ะ อืม อืม
ห่างจนเกินไปนะครับอีกอันหนึ่งก็คือจะปลอดภัยอ่ะมันไม่ต้องไปตัดหรือไป
ค่ะ
ค่ะมัน
ยืดกล้ามเนื้อไปโดนให้โดนเส้นประสาทโดนเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่มาวัดก่อนทำให้ละเอียดนะก็เนี่ยสำคัญได้มาลองวัดกับตัวลองด้วยตาเราเองแล้วเราก็จะได้เลือกว่าจริงๆแล้วพอดีตัวสำหรับเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนาะ
อืมค่ะแล้วอย่างเงี้ยคุณกุ้งมาบอกว่าตัวเองเป็นสาย healthy สายสปอร์ตด้วยใช่ไหมออกกำลังกายเยอะๆอย่างเงี้ยคุณหมอมีวิธีแนะนำยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวคุณกุ้งเขาจะกลับ
ค่ะ
ต่างประเทศแล้วอย่างงี้ จะต้องดูแลตัวเองยังไงจะเริ่มออกกำลังกายได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
คือออกกำลังกายเนี่ยจริงๆมันเริ่มได้หนึ่งเดือนเนี่ยก็เริ่มเรียกว่าเดินเร็วได้แต่ว่าการใช้
อืม
แรงกล้ามเนื้อด้านบนอ่ะ
อืม
เช่นแบบต้อง
ยกของหนัก
ยกหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอสัก2-3เดือน
ค่ะ
ถ้าจะไปยกเวทเลยอย่างเงี้ยเนาะต้อง
อืม
อืม
3เดือน
ค่ะ
นะครับ
ก็เริ่มจากเบาๆก่อน
ต้องเริ่มที่เบาๆก่อนช่วงถ้าเลย1เดือนไปแล้วคือใช้ส่วนล่างของร่างกายได้
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่า ถ้าเลยไปถึง3เดือนถึงจะใช้แรงด้านบนได้เต็มที่นะครับ
อื
ค่ะ
มค่ะเนาะเพราะว่าอย่างบางทีคุณกุ้งก็ต้องไปทำสปาอาจจะต้องใช้แรงแขนหรืออะไรอย่างงี้เนาะก็อาจจะเริ่มทำเบาๆได้แต่ว่าถ้าไป
ทำเบาๆใช้แรงนวดเบาๆได้ถ้าเลย 1เดือนไปแล้วแต่ถ้าก่อน1เดือนเนี่ยก็ยังไม่แนะนำเนาะที่จะไปใช้แรง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมใช่เพราะบางคนแบบรีบ
นวดใช้แรงยกอะไรเงี้ย
เอาเป็นหลัง 2 เดือนดีกว่าเนาะจะได้ปลอดภัย
บางคน เออ
ถ้ามีเวลาพักเนี่ยก็จะดีเนาะ
กรณีเคสอย่างของคุณกุ้งที่ต้องกลับไปอาจจะไม่ได้มีเวลากลับมา follow up กันอาจจะติดตามอย่างเงี้ยคุณหมอจะมีการติดตามยังไงบ้าง
ก็คุยกันทาง LINE ได้เนาะส่งรูปมาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็จะพอบอกได้แล้วก็บอกว่าความนิ่มความแข็งเป็นยังไงแผลเป็นยังไงเนี่ยทรงมันยังดีอยู่หรือเปล่ายังผิดไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
อืม ใช่
สามารถจะส่งรูปหรือส่งวิดีโอมานะครับผ่านทาง LINE ได้นะครับก็จะพอบอกได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ เนาะเพราะเจ้าหน้าที่เราก็จะมีวิธีการส่งรูปส่งวิดีโอคลิปในการตรวจ follow up เพราะอย่างบางคนอ่ะก็อยู่ต่างประเทศกันหลายเคสมากๆเลยอย่างของเพื่อนพี่กุ้งเองก็4คนรวมพี่กุ้งก็เป็น5แล้วเนาะอย่างเงี้ยกลับไปอาจจะไม่ได้มีเวลากลับมาตรวจกันบ่อยๆอย่างเงี้ยตรวจออนไลน์ก็ยังดีอย่างน้อยดีกว่าการที่แบบเราหายกันไปเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะบางทีเราหายกันไปเลยเราก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงยังไงคุณหมอก็จะตามไม่ถูกเนาะใช่
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องเตรียมยาหรือวิตามินไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าบางที
อืม
ความแข็งความตึงมีมากอาจจะให้กินยาพวกลดพังผืดหรือว่ากินวิตามินหรือว่ามียาทายาแผ่นแปะซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เตรียมตัวไป
ให้พี่กุ้งฝากส่งท้ายละกันว่าประทับใจอะไรบ้างของ Dreamclinicth
มันก็สำคัญนะคะบุคลิกอะไรแบบนี้ค่ะมันส่งเสริมให้แบบมันโอเคอะค่ะ
อืม อืม
มันมั่นใจคือหน้าอกก็เป็นส่วนหนึ่งผู้หญิงก็ต้องมีหน้าอก
อืมอืม
<laughs> ค่ะก็ทำให้บุคลิกสง่างามสวยแล้วก็ต้องเลือกที่ ความสะอาดความปลอดภัยอะไรแบบนี้ค่ะเลือกมาทำที่ Dream Clinic ค่ะ
อื
เพราะว่า
ม
เคสที่ทำไปแล้ว สวยธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้มีผลข้างเคียง
อืม
ก็มั่นใจค่ะเพราะว่ามาทำหลายคนมากศึกษาที่นี่มาเป็นปีรับรองค่ะว่าความปลอดภัยสูงแล้วก็มาทำที่นี่เลยค่ะที่
อืม
Dream Clinic <laughs> ก็คือ ค่ะเพราะหลายคนมาทำมากค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้
อ่า
ตัวพี่กุ้งทำแล้วก็โอเคประทับใจ
ค่ะคือ มีความสุขค่ะมีความสุขเหมือนมีชีวิตใหม่ <laughs> ก็คือก็ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
อืม
อา
ที่ให้ชีวิตใหม่
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งพี่กุ้งแล้วก็คุณหมอมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่ยังสนใจอุ๊ยอยากจะทำนะ
อืม
แต่ช่วงนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยสามารถปรึกษาออนไลน์ได้นะคะ
อืม
คุยกันปรึกษากันจนแน่ใจแล้ว พอสถานการณ์อะไรดีขึ้นค่อยกลับมาทำได้นะคะ
ใช่ วันนี้ขอขอบคุณคุณกุ้งแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลย
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
อาขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณค่
ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ